สวัสดีครับร้านอวยพรพระเครื่องครับวันนี้มีวัตถุมงคลดีๆมาแนะนำไม่เคยครับ นะครับ เป็นพระพรหมเนื้อผงนะครับผม นะครับผงดำนะครับผสมไม้ตะเคียน นะครับ แจกผู้เข้าร่วมพิธีนะครับ พิธีเป่านะครับพรหมสีหน้าครั้งที่5นะครับผม พิธีเป่าพรหมสีหน้าครั้งที่5นะครับผม ของ หลวงพ่อชำนาญนะครับ วัดบางกุฎีทองนะครับ สร้างเมื่อพ.ศ. 2548 ของนานแล้วนะครับผม ปีนี้ก็ 2565 เกือบ 17 ปีแล้ว นะครับ สร้างเพียง 5,000 องค์ นะครับผม หลวงพ่อชำนาญที่ก็เป็นเกจิพระเกจิสายพรหมนะครับที่โด่งดังนะครับ คนที่มองเห็นเวลาเป่าพิธีพรหมเนี่ย งานพรหมสีหน้าจะมี นะครับ เทพลงมาเพียบเลยนะฮะ มีพรหมลงมาเยอะแยะเลยนะครับ ถ้าใครติดตามเรื่องตรงนี้มาก็จะทราบดี นะครับนั่นเป็นเกจิที่โด่งดังเรื่องพรหมนะครับผมพระพรหม นะครับ พระพรหมก็เป็นเทพในศาสนาพุทธนะฮะ นะครับเป็นชั้นก่อนที่จะเป็นเข้าพระอรหันต์นะครับแถวนั้น นะครับเป็นเทพที่ไม่มีเพศนะครับผมถึงจุดนั้นแล้วไม่มีเพศแล้วความมีเพศไม่จำเป็นแล้วนะครับผม หลังจากนั้นพอมีเพศก็ไม่จำเป็นเพราะว่ามันเลยชั้น สวรรค์ที่มีกามาวจรลบไปมันก็ไม่ต้องใช้แล้วนะเพศ ไม่มีเทวดาไม่มีนางฟ้ามันเลยไปจุดนั้นไปแล้ว นะครับตามความเชื่อทางศาสนานะครับผม สวยนะครับใครไปเลี่ยมท่านใดสนใจไปเลี่ยมนะครับ สนใจก็ติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องนะครับโทร 0969540808 หรือ 0814203001 ยังไงฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแล้วท่านจะไม่พลาดนะครับทุกรายการวัตถุมงคลดีๆจากร้านอวยพรพระเครื่องขอบคุณครับสวัสดีครับ